มาตินดูสล็อตให้ให้ให้พี่หน่อยดิว่าแบบตอนนี้สล็อตว่างใช่ไหมที่ลุงบอกอะเอาเอาไปตีเอางี้เอางี้เอางี้มันมันว่างไปตีบัตรเข้าแก๊งให้พี่เปาไป ไม่น่ารีมั้งครับเพราะว่ามันไม่ได้เสียผลประโยชน์อะไรจากใครเลยอะมันมีอยู่นะข้อยกเว้นแบบบางทีเขาจะดูก่อนว่าควรรีหรือไม่ควร
เสร็จยังครับนี่
อะไรนะครับ
ด่าด่ากับคนดูเสร็จยังครับ
ยังครับพี่มันมันด่าผมแรงเกิน
เนี่ยนั่งเห็นนั่งด่าคนดูนานแล้วครับวันเนี้ย
มันด่าผมแรงไงพี่ มันบอก มันบอกว่าผมจะโดนทั้งไอ้บอยทั้งอะไรมากระทืบอะไรไม่
สรุปว่าอันนี้มา stream หรือมาด่าคนดูครับ
แต่ที่แน่ๆ
ผมพยายามพูดให้เขาเข้ากรอบ
กุลคแม
พยายามพูดให้เขาเข้ากรอบแบบมาอยู่กับผม แต่มันไม่มันนี่มันจะออกนอกกรอบอย่างเดียวเลย
มันต้องตบมันต้องตบตูดเคาะเคาะให้มันอยู่ในลู่อยู่ในทางไงใช่ปะล่ะ
ใช่ครับใช่
เออ
เออพี่หายไปไหนไปไหนมาหลายวันเนี่ยไม่มาไม่มาที่นี่เลย
ก็นั่นแหละก็ติด story ที่นู่นอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ก็โอเคแล้วครับว่างแล้วครับ
จบมาอยู่นี่ดีกว่าพี่วันนี้มีแต่แบบ นี่ดีกว่าพี่
หืม
มาอยู่นี่ดีกว่า อันนี้น่ารักเป็นกันเองด้วยพี่ ตอนนี้คือผมได้เป็นบอสแล้วด้วย ใคร
สั่งให้ทุกคนในแก๊งเรียกพี่ต๊อดว่าบอสพี่เปา
ใช่ก็มันก็แบบวันนี้พี่ก็ไปจบอะไรเคลียร์อะไรเป็นสูตรอะไรหมดแล้วไงพี่ก็ไม่มีพันธะไม่มีอะไรละ
โอ้ดีครับดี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 มาอยู่นี่ดีกว่าพี่อยู่ถาวรเนี่ยอยู่เนี่ย
ก็นั่นแหละก็คิดว่าอย่างนั้นแหละก็คือไปไหนไปนั่นอ่ะเหมือนที่เราเป็นมามามาตลอดอ่ะสามปีอ่ะอืม
อยู่นี่เนี่ยอยู่กับพวกน้องๆมันนินิสัยดีด้วยครับ อีกอย่างหนึ่งก็ดีด้วยพี่แบบไม่เป็นเกลียวเราด้วย
อืมอ๋อ เจ เค ไม่เคยปีนเกลียวพี่อยู่แล้วไม่เคยเลยสักสักคนเลย
มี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 อยู่ไอไอไอตีไงพี่ที่มันอันนี้พี่
อ๋อไอ้เหี้ยตีอะนะ
ใช่
มาคุยกับกูดิกูด่ากันให้รันเลย
เดี๋ยวผมต้องตามก่อนตามให้เฮ้ยมึงตามที่บอกว่าบอสเรียก
ออกวอลไปแล้ว
ฮัลโหลพี่ตีพี่ตีอยู่ป่ะ
ออกออกวอดีไปแล้ว
บอสตอนเลยเหรอ
ใช่ครับพี่
เขาออกวัน
พี่ต๊อดนี่ไง บี บี ซี อ่ะพี่ต๊อด
บอสตอนเลยเหรอ
เออพี่ตอน
บี บี ซี อยู่ไหน
พี่เป๊ปรับหลังพี่ตี
พี่เปาได้เข้าแก๊งอย่างสล็อตว่างอยู่นะพี่
เข้าเลยเหรอน้อง
ใช่ใช่ใช่ผมเห็นลุงบอกอยู่ ว่าเอาสล็อตแทอ่าพี่เปาสล็อตหนึ่ง
ได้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 เอาเลย
พี่เคลียร์ชัวร์แล้วใช่ไหมที่นู่น
ปื๊ดเลยผมโยน
เคลียร์หมดแล้วใช่ไหมพี่
เคลียร์ร้อยเคลียร์ร้อยเคลียร์ร้อย
พี่เวทพี่เวทพี่พี่ห่อผม
แล้วมึงจะอยู่นี่ยาวเหรอหรือว่ายังไงนี่
อะไรนะครับพี่อะไรนะ
นิ่งๆยืนนิ่งๆ
เดี๋ยวมี
ว่าไงนะครับพี่เปา
ไม่ใช่กูขำแชทมึงพี่เปาเขาไปเล่นแก๊งที่ประเทศอื่นเขาขายคอมได้ดีมากอย่าบอกพี่เขากลับมาเลยพี่เขาไปได้ดีแล้ว มันไม่เกี่ยวไอ้เหี้ย
เออมันอยู่นี่ดีกว่าเนาะพี่เนาะ
ได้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 อยู่ได้อยู่ได้เออแต่ว่าแบบไม่ได้ไม่ไม่ได้มันแบบมันแบบมัน
อยู่นี่ดีกว่าพี่มันจะได้หาผมไม่ไม่เอาจริงตรง้ป่ะผม
ได แต่ก็แบบก็แบบไอ้เหี้ยเดี๋ยวก็มีคอมเมนต์เนี่ยอะไรมาก่งมาเกาะอะไรเนี่ยเกาะอะไรวะเออ
ผมไม่ผม โอ้มัน เลอะเทอะพี่มัน
เจ เค ก็บ้านเก่ากูกูอยู่นานแล้วไอ้เหี้ย กูอยู่มานานแล้วไอ้สัตว์
คนโตอ่ะเขาเขาไม่คิดอย่างนั้นหรอกพี่อันนี้คือคนที่แบบว่าจ้องแต่อย่าแซะไง
อืม ไม่เป็นไรจะว่าก็ว่าไปแต่แซะกูก็กูก็ได้เพิ่งได้รางวัลมาขายคอมแบบทั้งเอ็นมีเนี่ยทั้ง
อืม นั่นแหละ
ขายคอมเยอะที่สุดในประเทศไทยอ่ะเนี่ยเพิ่งได้รางวัลมาเนี่ยเออให้มันแซะกูอีกดิ เดี๋ยวกูรางวัลฟาดปากเอง
ทำคลิปกินเนื้อวัวกิวบอดเถา กับบอสเปาทีครับ
อืม ให้มันแซะกูไปวะ
คนไหนเมนวะเดี๋ยวกูแบนแม่งออกก่อนมันมันมันมีเมนปะ เห็นไหมมีแต่คนบอกมาอยู่นี่อ่ะพี่ เพราะว่าเนี่ยตรงๆเลยนะผมรู้จักแค่สี่คนนะแบบสนิทนะ เนี่ยก็มีสี่เนี่ย
อืมอืมได้ได้
บางทีผมเข้ามาไม่ไม่รู้จักใครบางบางทีแบบน้องมันฟาร์มด้วยแหละเราก็ไม่กล้าไปยุ่งกับน้องมันอ่ะคนอื่นๆอ่ะ
ได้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 
เขาบอกว่าคนที่พิมพ์อ่ะเป็นพวกติ่ง ดี เอ็ม จี
ไม่เป็นไรพี่ก็ไม่ได้แคร์ชีวิตนี้พี่โดนด่ามาเยอะละแต่แต่ยิ่งด่ากูยิ่งได้ดีอ่ะกูงงเหมือนกันเหมือนมึงเลยตอน
เหมือนกันเลยเหมือนกันเลย
เออยิ่งด่ายิ่งได้ดีกูงงเหมือนกันยิ่งโดนด่ายิ่งโดนแซะเนี่ยโอ้ชีวิตชีวิตกูยิ่งได้ดีเลยว่ะ งงเหมือนกันครับงั้นก็แซะต่อไปแล้วกันครับ
มันก็ได้แค่แสแหละตัวชีวิตข้างนอกมันยังไม่นี่เลยพี่
ไม่เป็นไรพี่เฉยๆ อืม
เอ้ยไอ้นี่อยู่ป้าไอ้มาตินอยู่ป้ามาติน
ร้องที่
มาติน
ครับพี่ว่าไงครับพี่
เปามาเกาะไอสถุนตะกูละเชื่อ
เรามาหาพี่กะลากลางหน่อยดิ
อะไรกลางเหรอได้พี่
ใช่ใช่ใช่
อยู่ป่ะลันจวนอยู่บ้านลันจวน
ลอลองพี่เปามาเกาะไอ้สถุนตะตระกูลซื้อ ตะกูละเชื่อ โอเคครับเออเห็นไหมไอ้ยงยุทธยังรู้เลย เขาอยู่กันมาสามปีแล้วครับน้องเขาอยู่กันมาสามปีแล้ว
เอามาเต็มมาทำไมอะน้อง
เอาเอามาเข้าสล็อตครับให้เขามาตีบัตรเข้าสล็อตให้
ให้พี่เลยนะ
ใช่ใช่ครับใช่
ได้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 โอเคได้
ร้านเท่าไหร่นะยี่สิบสองยี่สิบสามปะ
มันก็ช่วงท้ายชีวิตแล้วเนาะ อยู่กันก็ มีกันมีกันอยู่แค่นี้แหละรู้จักกันก็เพราะตอนรุ่งยุครุ่งเรืองก็อยู่ด้วยกันอะถ้ายุคนี้ก็อยู่ด้วยกันอยู่แล้วอืม
ใช่ครับ อะไรใน FiveM จริงๆอ่ะรู้จักไม่กี่คนอะ ไม่ถึงร้อยด้วยไม่ถึงห้าสิบด้วยที่สนิทอะ ก็มีน้องๆก็สี่สิบรวมคนรู้จักจริงๆก็น้อยไงพี่
เออ
มาติน มาตินมามาตินถึงไหนแล้วอะ
มาช่วยแลกเงินนะ
นี่ทำไมมึงทำไมมึงสามารถสั่งคนในแก๊งได้หมดเลยวะ
มาตินดูใช่ครับใช่ครับตอนนี้ลุงยกให้ครับ
สวัสดีครับพี่
สุวัสดิ์ต้องเรียกต้องเรียกไงสุวัสดิ์
บอสต้อยสวัสดีครับ
อืมมาตินดูสล็อตให้ให้ให้พี่หน่อยดิว่าแบบตอนนี้สล็อตว่างใช่ไหมที่ลุงบอกอะเอาเอาไปตีเอางี้เอางี้เอางี้มันว่างไปตีบัตรเข้าแก๊งให้พี่เปาไป
โอเคพี่
ไปตีบัตรเข้าแก๊งไป
ได้
พาพี่เปาไปเข้าแก๊งด้วย
เดี๋ยวเข้าแก๊งแป๊บนึง
เดี๋ยวไปเจอกันเบลล่าง
อ้าวจะบินเดี่ยวเหรอครับ
บินเดี่ยวมันบินไปไม่รอดหรอกต้องบินเป็นฝูง
ใช่ครับ
อ่าได้ไปคันนี้ก็ได้ปะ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 
แล้วไปไหม
เขาบอกว่ามึงได้เป็นบอสมึงไม่กลับหรอน้อง
อืมอะไรนะครับพี่
ได้เป็นบอสไม่ได้กลับหรอเป็นบอสแล้ว
ก็
พอเป็นบอสไม่ได้กลับนะ
ก็ก็แอบมีกลับไปแบบว่าไปเดินไปเดินอะไรอย่างเงี้ยครับ
บอลสนามบอลมาติน
ไปเดินแบบธรรมดาเนี่ยครับขึ้นของอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เล่นที่นี่ก่อน
รออยู่
ใช่ครับประมาณนั้นครับ
เอาเลยเต็มที่เลยพี่อยู่ด้วยแค่นั้นแหละพี่เคลียร์อะไรที่ร้านอะไรที่อะไรหมดละไม่มีอะไรติดพันอืม
เปิดโทรไม่ได้ครับพี่
ไม่มีเหตุผล
ไม่เอาไม่เอาเฮ้ยไปดิเมื่ออะไรอ่ะสุภัส
แม่เรียกว่าพี่
ขอโทษครับพี่มาแล้ว
เนี่ยมันก็มานั่งแซะผมเนี่ยเมืองตัวเองยังไม่ไหวเนี่ยไอ้พวกนี้ไอ้นี่แหละ
อ๋อแล้วมึงคิดยังไงเฉย
ๆอู้ผมคือผมปล่อยสมองโล่งเลยผมไม่คิดอะไรเลยเพราะว่ามันไม่มีค่าอะไรกับผมเลยจริงๆคนที่มีค่าคือคนที่เล่นอยู่กับผมเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมันก็สมมุติว่าคนดูอยู่สี่พันห่างมันไปแค่คนเดียวอีกสี่พันหนึ่งร้อยก็
สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าน้อง
เออนั่นแหละครับ
อ่าอ่า
มันแค่คนเดียว
ลบลบลบไปหนึ่งคนอ่ะ
อ่าใช่ครับเราไม่ต้องมานั่งคิดเรื่องของมันอะไรของมันมันมีได้แค่พิมพ์แซ่มันไม่รู้มันมีมันมีอะไรเบื้องนะชีวิตมัน
โอ้โห
นี่ครับ
เนาะอาจจะมีพวกจักรยานแม่งก็ร้อยซิปอ่ะสองอย่างแล้วก็มือถือแตกๆเครื่องนึงอ่ะไว้เม่นเนาะถูกไหมล่ะอ่ะบอกว่าเราด่ามันแรงอ่ะเฮียแล้วเวลามึงพิมพ์มา
โอ้โหไอ้เฮียกูโดนด่ากูแต่รู้สึกไม่ทันเลยเฮีย
ไอ้มาตินอยู่ไหนอ่ะ
กำลังมาพี่
ไอ้แฟรงค์ไปไหนอ่ะ
พี่มาตินกำลังมาใช่ไหมพี่
พี่ไปเดี๋ยวพี่ไปดู
พี่ดูในเกาะในเกาะในเกาะพี่มีกี่ตัวข้างในอ่ะ
โอเค
พี่เปาเกาะในตัว
พี่เหรอ
ใช่
อ่า พันหนึ่งครับพันหนึ่ง เกาะพันหนึ่งกระสุนกระสุน
ได้มาม่าสามพันพร้อมลั่นทุ่งสยุ่งผักบุ้งไฟแดง
หมูกระสุนเยอะกระสุนกระสุนที่ตอนนั้นที่รับให้ตอนนั้นอะ จำได้ไหมที่มันเรียกสามร้อยแม็กอะ
อ่า
อ่าพี่ก็ไปรับให้น้องนั่นแหละใช้เงินไปประมาณสามล้าน
ครับ ผมมีกระสุนเยอะเหมือนกันผมก็รับมาซื้อมาเล่น
เนี่ยพี่มีกระสุนประมาณเท่าไหร่วะสองร้อยกว่าแม็กสองสามร้อยแม็กใช่ใช่ใช่เกาะพันตัวเอดีเอ่อพวกนี้ก็เหลือเหลือของที่มันแบบอยู่ตั้งนานแล้วอะอยู่จากสมัยพี่ไปอะ
ผักบุ้งไฟแดง
พี่ต๊อดเอากระสุนไหมครับ
ใช่
ไม่ไม่เอาครับไม่เอา
ของครบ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 
เยอะนะของพี่เยอะเยอะเยอะ เล่นได้ทั้งทั้ง
ใช่
หลายลี่อ่ะ
ก็หลายรีก็เติมใหม่สิครับ
นั่นแหละผมก็นั่นแหละก็รอแบบว่าถามเขา
เออไอที่สตาร์พี่เตรียมพี่เตรียมเงินไว้ให้ร้อยห้าสิบล้านนะถ้าพี่ขายของในตู้หมดอ่ะ
แบบไม่ โอ้ ผมครับพี่ไม่ไม่เป็นไรผมผม
หมายถึงที่ลิฟ
บูที่โบมันได้อันสี่ร้อยกว่าเลย
ว่าผมผมก็จะเติมเหมือนกันพี่
เหรอ
เชี่ย
ไม่ใช่ในใน
แม่ง
เลข
ตู้อ่ะพี่เตรียมไว้พี่เพราะพี่ขายของหมดตู้แล้วไงมันได้ประมาณร้อยห้าสิบล้านก็
แม่งเด้งโดนอะไรไม่รู้อะไอ้เหี้ยแม่งได้เป็นสี่ร้อย
ห้าเก้า
เดี๋ยว ให้น้องไปรีของรีอะไรเผื่อน้อง
โอ้ผม
กระเป๋าอะไรวะ
จะกลับ
ครับ
เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งเก้าเก้า
ได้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 
แต่ผมไม่ได้ใช้หรอกของแกอ่ะ
เอ๊ะ
เก้า
กระเป๋าอะไรนะ
ผมไม่ได้ใช้หรอกเพราะว่าเขาให้มาเยอะแล้วให้แกเถอะให้แกเก็บไว้เลย
พี่
สิบสี่
พี่เตรียมไว้หมดแล้วล่ะ
ผมก็จะเติมเอาของผมนี่แหละ
อืม
พอปะ
กูมีเจ็ด
มีเจ็ด
แกให้เยอะจริงเว้ย
เดี๋ยวกูถามน้องแป๊บ
มีไหมมีอีกเจ็ดไหมจะจะได้
เพราะว่าพี่ให้ ตอนนี้มีเจ็ดสิบล้านก็น่าจะได้โอ้ได้ร้อย
ตีเลย
กระเป๋าอะไร
ร้อยห้าสิบล้านอยู่ครับได้ร้อยห้าสิบล้านอยู่เดี๋ยวกลับไปน่าจะได้
ห้าเก้า
เยอะอยู่นะพี่
ได้ได้ไม้ได้มีดอยู่เออได้ได้อยู่ได้อยู่ไม่น่าเกลียด
มีไอ้นี่ปลดด้วยหลุยหลุยก็ปลดครับหลุยก็ปลดปลดพร้อมผม
ห้าหกเม็ด
โอเคได้ได้ไม่มีปัญหา
เจ็ดเม็ดแค่เจ็ดเหรอ
มึงพากูไปอำนวยเลยป่ะเดี๋ยวกูไปแลกป่ะ
พี่ได้เดินที่สตาร์บ้างไหมเป็นยังไงบ้างพี่คน
มีอะไรแลกกันดาว
โอ้
คนดูบอกว่าเงียบจัดเลยเหรอแบบ
ไม่ใช่ กู
คนแก๊งก็คือ
แลกแลกเดี๋ยวเอฟเคอะไรเงี้ย
พยายาม
ฟาร์ม
มันจะพูดยังไงดีอ่ะมัน
ไปดิไปไปไป
ไปป่ะ
ไปดิ
ก็อยากจะเข้าไปอยู่แต่ว่าเข้าไปเราพวกเราก็ไม่มีใครอยู่กันไงก็เลยไม่รู้ว่าจะบางทีแบบจะแบบจะเล่นกับใครอะไรอย่างเงี้ย
เอามีกี่เจ็ดเม็ดอยาก
เห็นแต่น้องบอกว่าเขาลันแค่ตู้ไฟกันนะกระทืบมันแค่ตู้ไฟเยอะตู้ไฟหน่อยเยอะ
สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน
เลขเลย
กระเป๋าหนึ่งเก้าเก้า
อ่ะฮะ
หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า
เออหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า
มันรีหรือเปล่าวะสรุปรีตัวปะเนี่ย
รีตัวไหมอันนี้ผมไม่แน่ใจครับ
นอกวะ
ป่ะไปไปข้างบน
ไม่น่ารีมั้งครับเพราะว่ามันไม่ได้เสียผลประโยชน์อะไรจากใครเลยอ่ะมันไม่ทำให้ใครเดือดร้อนเลยอ่ะ
ข้อหาที่พี่โดนอะ
เออเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
เออก็สมมุติว่างานเนี่ยเหมือนเหมือนที่อ่าสมมุติว่าพี่พี่ลง stream พี่โยนคนดูให้ให้พี่เปาอย่างเงี้ยอ่า
อืม
แล้วฝั่งตรงข้ามก็เป็นเล่นกระชับมิตรกันอย่างเงี้ยเขาก็ไปนอนกันหมดแล้วอ่ะ
มันไม่มีอะไรเลยใช่
อืม
ไม่โดนหรอกพี่อย่างนั้นอะ
ไม่โดนเลยโดนไปแล้วตำรวจแจ้ง
มันโดนข้อหาสไนป์ไง
ไม่หมายถึงรีตัวพี่
ไม่สไนป์มันรีตลอดมันไม่ตามกฎสไนป์มันรีแต่พี่ไม่รู้ว่ารีหรือเปล่าอืม
ใช่เหรอพี่ โอ้โห
มันมีอยู่นะข้อยกเว้นแบบบางทีเขาจะดูก่อนว่าควรรีหรือไม่ควรเขาเขาเขามีมันมีข้อนี้นะพี่
เอาเหรอ โอ้ยเดี๋ยวก็ถ้าไม่โดนลีก็เอาอ่านาน
ใช่ใช่ครับรออะไรพี่มีมีแน่นอนครับ
ถ้าไม่โดนลีก็นาน
ทำไมมันไม่รีอ่ะทำไมผมรีอ่ะอย่างนั้นอย่างนี้อีก
<laughs> ก็บอกเดี๋ยวว่ามันคือมาลีอ่ะก็มาลี
ครับผมก็นั่นแหละผมก็จะเติมสักสามสี่แสนห้าแสนอย่างเงี้ย
ได้
ถ้ากาชามาไม่รู้มีคนจะดิ้นหรือเปล่าทำแก๊งใหม่อะไรอย่างเงี้ย
อ่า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 
เออแต่ JAK จะรับมาคนหนึ่งเนี่ย
ใครครับ
อ่าน่าจะเป็นรุ่นพี่พี่เปาด้วย
หืม
รุ่นพี่พี่เปาประมาณสิบปี
อ๋ออายุแก่กูสี่สิบห้าสิบเขาไม่ไปเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเหรอ
โอ้โหเนี่ย
ไอ้เหี้ย
นี่แหละที่ผมคิด
อายุสี่สิบหกแล้วนะเว้ยถ้าอย่างนั้น
ชื่อลุงอะไรนะบอกเวทบอกบอกพี่เปาหน่อยลุงอะไร
ลุงอาคม
ลุงอาคมนั่นน่ะนะ
แต่ลูกเขาลูกเต็มหลานบ้านเต็ม
ไม่ตอนแรกกูคิดว่าโลเขาเป็นโลเสียงแก่เว้ยสุดเขาแก่จริงเหรอ
แก่จริงไหม
เขาจะอายุน้อย
ตายแล้ว พี่กูอีกสิบปีอีกเหรอ
สี่สองครับพี่
มาร์ตินมาร์ติน
ครับพี่
ถึงไหนแล้ว
อยู่วิบากครับผมต้องมาตี
ตินอย่าให้บอสรอนานติน
อะไรนะอะไรนะ
โอเคโอเคพี่กำลังไปผมกำลังไปเอาพี่ต๊อด
ได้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 
เอองั้นไม่เจอกันนายกเหรอพี่ถ้าเขาตี
อยากให้น้องมันแยกความสำคัญแน่ไหนสำคัญกว่ากันมันไปวิบากเลยของมันไม่รู้
ให้แม่งรีไป
ไม่เขาไปตีให้ไม่ใช่เหรอ
เอาใครมันร้องก็บอกกูเสกเป็นควยไร
แต่อยู่ที่นี่พี่รันร้อยนะรันร้อยเลย
ดีครับพี่ดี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 
อย่างน้อย
ของกรันร้อย
มาอยู่
มาหาอะไรเล่นเนี่ยใช่ครับ
เนี่ยมาอยู่กับเนี่ยน้องๆกันรู้จักเท่านั้นอ่ะ
เฮ้ยขอบคุณครับยงยุทธหนึ่ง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 มาตลอดเลย
อืมที่เหลือเด็กใหม่ก็อาจจะไม่รู้จักบ้างแต่คนเก่าๆ
เด็กใหม่ผมแทบไม่รู้เลย
ไอ้เซิร์ฟอาตีอก๊อต
อ่ะตัวใหญ่ๆอย่างนั้นนะผมจำได้
รู้จักใช่เด็กใหม่ๆก็ไม่ค่อยรู้จักพี่หาอะไรเงี้ยรู้จักรู้จักอยู่ใช้ได้อยู่
ใช่ครับ แบ่งไปดิไม่ไม่แบ่งอ่ะ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
แบ่งกันดิคนละครึ่งไม่เอาแบ่งคนละครึ่งแล้วนี่
ขอบครับ
เขาตอบไหมพี่
ไม่ตอบน่าจะเบ้าใส่กูอะ
คนไหนครับ
คนนี้ครับฮัลโหลครับชื่ออะไรครับ
โหล
หนูอยู่ไหมนี่หนู
โหลครับ
ว่าไงคะ
พี่ชายที่เรียกเนี่ยหนูได้ยินหรือเปล่าหนูได้ยินไหมนี่นี่นี่
ไม่ได้ว่าไงครับแค่ถามไปเฉยว่าชื่ออะไรเฉยๆครับ
อยู่เบลล่างพี่ให้เจอนายกเลยไหมพี่
อ๋อผู้ผู้เล่นใหม่เหรอ
โอเคได้พี่
ใช่ค่ะ
อ๋อ
โอ๊ยเพิ่งมาเหรอ
ช่วงนี้ผู้ผู้เล่นใหม่เยอะพี่ช่วงเนี้ยแบบเจอเจอแต่บัตรหนังฟ้าบัตรหนังฟ้าบัตรหนังฟ้า
อ๋อเหรอ อ๋อโอเคอ๋อมันไม่ขึ้นในนี่ไงไม่ขึ้นเป็นผู้เล่นใหม่ไงพี่ไม่รู้
พี่ร้อยพี่มาตินอยู่นายกแล้ว
อ่ะไปไป
ไปไปเลยไหม
ไปเลยครับพี่ไปเลย
ไปไป
ไปก่อนนะครับคุณผู้หญิง
อนาวินน่าจะอยู่นี่ยาวนะพี่อนาวินอ่ะ
ใช่เหรอพี่
ใช่มันคุยกับพี่แล้ว
อุ้ยเฮียเขามากับผัวไอ้เฮียสัตว์
อ่ะอ่ะพี่อนาวินอนาวินอยู่นี่ยาวนะ
ทักฟรีเลยทักฟรีเลย สัตว์มากับผัว เฮีย ผัวเขายืนว่าแล้วไม่ค่อยไม่ค่อยพูด ผัวไม่อยู่นะมึงไอ้เฮีย เวง
พี่เปา
ฮะ
ออนาวินอยู่นี่ยาวนะพี่
อยู่ที่ไหนอ่ะ
นี่นี่แหละครับ อยู่ JK ยาว
อ๋อนาวินเหรอ
ใช่ครับ
ก็ให้มันก็ให้มันดูแลไป เออ ให้มันอยู่ให้มันอยู่ไปนาวินอ่ะส่วนถ้าน้องพร้อมกับสตาร์โดนรีไม่โดนรีพี่ก็มีให้มีสมทบให้น่าจะร้อยกว่าร้อยกว่า
ได้ครับพี่
M ใช่ น่าจะสบายสบายอยู่แล้วตรงนี้
story เป็นไงบ้างครับที่นนท์พี่ไปเล่นหนุกไหมพี่
ก็หนักหนักข้ออยู่ครับ มันมีอาวุธพิษไงมันก็เลยแบบ สนับอย่างเดียวเลยสนับลันๆเลยสนับลั่นๆอ่ะสนับต่อยสามทีตายอ่ะ โดนต่อยต้องปั๊มยาโดนต่อยปั๊มยา
คนดูบอกว่ามันเล่นคล้ายๆกันกับที่นี่ใช่ไหม
ฮะ
คล้ายๆกันไหมพี่
ไม่คล้ายครับสิ้นเชิง ที่นี่มันที่เนี่ย จุดเด่นของที่นี่คือมันวัดมันวัดไฟไง
อ่าครับ
มันเพราะมันเพราะมันชุบเพราะมันชุบเขาจะชุบตรงนั้นเลยใช่ไหมล่ะ
ครับ
เอออะไรอย่างเงี้ยครับที่สตาร์ก็ อุ้มได้เอาศพออก ทรงทรงอุ้มรถเอาศพคาตีนใส่รถเอาศพอาคาตีนนี่หรือเอาศพไปทิ้งหรืออะไรอุ้มออกอุ้มออกเนี่ยโอ้โห ช่วงนี้มาจัด
มีแต่คนเอาไปใช้เนาะอันเนี้ย
ถูก ใช้หมดแหละศพคาตีนศพคามืออะไรเงี้ย เยอะ
แต่ที่นี่คือวัดไฟเลย
อันนี้วัดไฟ
เวทประเด็นคือคนเต็มน้อง
อ้าวคน
แป๊บนึงนะน่ามันมันเดี๋ยวมีเคลียร์สล็อตแป๊บนึงครับพี่เปา
อ่ะลองลองลองถามลุงอะครับเพราะว่าเห็นเห็นลุงบอกอยู่เอาใครออกแทนนี่แหละคนที่มัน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 ยังไม่เข้าเมืองเลยอะ แกมีฟงมีแฟนด้วยนะประเด็นพี่เปาแกมีหรอแกไม่มี เลิกไปหมดแล้วนี่ อุ๊ยมันมากันลืมเลยวะ
นะ
โจทย์นั่นน่ะพี่ข้างบนน่ะ โจทย์โจทย์
อ๋อไอ้นั่นเหรอ บี บี ซี เหรอ
ใช่ครับใช่
โอเค มันจะมีลี่กับ บี บี ซี เร็วๆนี้ไหม ว่าไงน้อง
มีครับเร็วๆนี้ครับ
ได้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 รู้มือ
พี่เป๊ปไม่รับโทรศัพท์อ่ะ
โอ้แล้วแล้วพี่ดูสี่ชุดมันกับสี่ชุดเราเด็ก
เออต้อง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 
ลุงเขาบอกว่าจะเอาออก
ดูได้อยู่
ต้องให้ต้องให้มันให้มันเปลี่ยนอ่ะ
ถ้าเล่นเล่นกี่ใบอะเวทน้อง
มันแกไม่อยู่ป่ะ
ต้องรอเขาตัดสินนะพี่ยังไม่ได้คุยเลยเลยพี่
น่าจะ รู้มากไอ้พวกเนี้ย มันไม่ขายให้เรื่องให้เราด้วยนะ ผมก็ไปยืนต่อยไปยืนตีมันอะมันไม่ขายเรื่องให้เรา ผมก็ไปยืนแทงมันยืนตีมัน
คือจุดประสงค์นี่คือจะบอกว่าเราไปซื้อเรื่องมันแต่มันไม่ยอมขายให้เรา
ใช่ครับ ใช่ใช่
โอเค
เห็นไหมไอ้นี่ยังรู้เลยเขาเลิกเล่นกันนาเบลแล้วข้างในกูกูดูในกูดูข้างนอกเหมือนกันนะไม่ไม่ดูกูก็นั่งดูอยู่เหมือนกัน เออเวทแล้วเรื่องไอ้เรื่องสีเนี่ย เราเคยคุยกับเขายัง
เคยครับพี่เขาไม่
ไม่เปลี่ยนให้
เขาไม่เปลี่ยนให้
ใช่
เล่นมันมันมันถามมาเล่นได้ไหมอ่ะแป๊บนึงนะขอดูก่อน เล่นได้เท่าไหร่แต่แค่มองยากนิดนึง
กลางคืนโดนน้ำอ่ะผมต้องมามองอย่างเงี้ยพี่กดมุมมองวีอ่ะมาดูอ่ะว่า เจ เค หรือเปล่า
ใช่เหรอ
ใช่ครับใช่ใช่
พรุ่งนี้พี่เปิดสาขาใหม่เด้อ
ที่ไหนครับพี่โอ้ยินดีด้วยครับพี่
ขอบคุณครับ
สุพัฒน์อยู่แถวไหนเนี่ย
อะไรนะพี่ คืออะไรที่ไหนคืออะไรเหรอพี่
แต่แต่จะบอกว่าโคราชยอดยอดต่ำสุดเลยนะน้อง
เอาใช่เหรอครับพี่เว้ย
โคราช
ไม่
โคราชโคราชเหนื่อยหน่อยอะสองสองสามปีคือทุนอะน้องทำไปสามสี่ล้านอะเหนื่อยเหนื่อยเลยช่วงเนี้ย
เด็กเด็กกำลังกำลังอันนี้ไงพี่กำลังโตต้องรอเด็กมันโตก่อนโคราชเอ้าจริงๆเด็กมันโตปุ๊บมันเดี๋ยวมันก็มาพี่เขาเรียกว่าตกปลาไว้ให้อยากกินเบ็ด
ได้ได้แต่ไม่ปิดหรอกถามว่ามันได้กำไรไหมมันก็ได้กำไรแต่มันสู้สาขาอื่นไม่ได้ไงแต่ว่าสาขาอื่นมันอยู่ในกรุงเทพด้วยแหละมันก็เลยได้ได้
อ๋อเหรอครับพี่
ยอด
ใช่ครับ
ดีใช่
คือตอนตอนนี้คือมันรอลุงเขาเอาออกอะสล็อตอะครับพี่เปา
รอลงก็ได้พี่ไม่ซีเรียส
พรุ่งพรุ่งนี้ได้ไหมครับพี่ชาย
ได้ได้ได้เอาเอาเอาใครออกนะเอาใครออกนะ
เออ
เดี๋ยวลุงเขาจะเคลียร์สล็อตเลยครับพี่ต๊อดพรุ่งนี้ ตอนตอนนี้มันมันมันเต็มอยู่ต้องรอลุงเลยครับ
มาร์ตินเราเคยเป็นหมอมาก่อนเหรอ
หมอที่ไหนครับ
ที่เนี่ย
ไม่ผมไม่เคยเป็นหมอที่นี่ครับพี่ต๊อด
เขาบอกว่าโคราชต้องขายปืนเหรอ
เป็นที่ไหนพี่เอ้ยเป็นที่ไหนน้อง
ผมเคยเป็นหมอที่หนึ่งจุดศูนย์ครับ
แล้วทำไมถึงได้มาเล่นแก๊งอะ
เล่นแก๊งผมอยู่ดีจีมามาก่อนครับพี่ต๊อด
อ๋อมากับคนบ๊อบเหรอ
อ่าลุงชวนมาครับลุงชวนมา ตอนดีจียุบ
เสียงแม่งเหมือนผู้หญิงเนาะอ๋อเพราะว่าพี่ไปดู TikTok มาไงแต่
อ๋อผมเคยเป็นหมอที่ที่หนึ่งจุดศูนย์ครับพี่
ไอ้มาร์ตินมันเสียงมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว พี่รู้จักน้องมา โอ้หลายปีแล้วมาร์ตินอะน่ารักน่ารักน่ารักมาร์ติน stream อยู่ป่ะช่วงนี้ stream ป่ะน้อง
โอ้ส stream ครับพี่ แต่ว่าวันนี้ปวดท้องเลยหยุดครับพี่
เห็นป่ะ
ผมเลยกิน
มันมีแฟนด้วยนะเนี่ย มีแฟนด้วยนะ ขาวด้วย
แต่ว่าเสียงหวานเสียงหวานครับเป็น
เสียงหวาน
ผู้ชายเสียงหวาน
อืม แล้วแฟนมึงฟังไม่เขินเหรอวะเวลาบอกรักแฟนอะ
ไม่นะพี่เปา
น้องเขาเปลี่ยนแอปหรือเปล่าวะ
โอเคน้องชาย
อยู่นายกนี่ศพหลุดเหรอ
ไอไอไอแฟงมาที่ทำการ <coughs> ทำการนายกทำการนายก เนี่ยสี่สิบสล็อตอะรู้ว่าแบบในแก๊งอะ
แบบนี้ใช่ไหม
ไม่ถึงสิบผมอะจำชื่อแทบไม่ได้อะ
ไม่เป็นไรก็ค่อยๆ
จะจำไม่ได้ยังไงบางคนไปใส่หน้าสามเอ็ดใช้ทรงผมอย่างเงี้ยอย่างเนี้ยจำได้เบสวันเก่งการอะไรอย่างเงี้ย
นั่น
พี่เปาสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
เมื่อไหร่ I have จะมาเปิดที่ปอยเปรต
ถามพี่เปาดิไม่กล้าถาม
หนุนหัวฟ้าเบสวันนะ
อันนี้เบสวัน
ไม่ไม่เมื่อกี้พี่เขาพี่เขาชี้แล้ว
อันนี้เบสวัน
เก่งการ
อันนี้เก่งการ
เออเก่งการก็จะออกสล็อตใช่ปะ
ใช่ใช่เพราะว่าเคลียร์เรื่องงานด้วยอะไรเงี้ย
อ๋อคือมัน
เพราะว่ามันมันจะกลับบ้านเอ้ยจะถึงเมืองอ่ะมันสองสองสามทุ่มไง
ไกล
ใช่ก็เลยแบบถ้าไอ้คนที่มันพร้อมดีกว่าอะไรเงี้ย
อ๋อ
แต่อยู่ไหนแต่อยู่ไหน
อาจจะเข้าเมืองน้อยลง
ใช่ใช่เมืองมันน้อยลงด้วย
เดี๋ยวนี้ไปช่วยปื้อแล้วเตะมานะทอมโปได้ไหม
แล้วแล้วยังเล่นอยู่ไหมหรือไม่เล่นแล้วครับ
ก็เล่นอยู่ครับเล่นก็เล่นว่างๆก็เข้ามาเล่นบ้างเลยถ้าเหนื่อยจากทำงานก็อาจจะไม่เข้าเลยหมายถึงในในวันนั้นนะนะ
เก่งการทำงาน โอ ซี แล้วเหรอ
ใช่ครับ
ใช่ใช่ขยันครับขยัน
มันก็ขยันทำงานไปคนที่ทำงาน โอ ซี แล้วมาเล่นเกมได้นี่ถือว่าสุดยอดเลยนะ
รออะไรอ่ะพี่เก่ง
เออเก่ง แต่ไม่ใช่กูนะกูก็อันนี้คนนี้กูกูก็ทำงานอยู่
ลุงเคยซื้อแล้วเรื่องสีสูตร
เฮ้ยเบสกูไปเบสไปงานร้านปะ
เดี๋ยวมา
ไปงานร้านทำไมอ่ะ
มันเป็นลูปงานร้านพอดีพี่
เออให้คนอื่นเขางัดดิรุ่นใหญ่เขาไม่มีการงัดหรอก
โอเค
บอกไปเลยผมคุยธุระก่อน
งั้นที่เดี๋ยวค่อยเคลียร์สล็อตวันหลังก็ได้ครับวันนี้
ได้ไม่เป็นไรครับพี่ไม่เป็นไร
ไม่ไม่ไม่ซีไม่ซีพรุ่งนี้ค่อยมาไม่ได้ซีเรียสเลย
เนี่ยบอกไอ้แฟงแฟงมายังอ่ะแฟงแจ้งเรื่องทีซีให้พี่หน่อยดิเรื่องรถอะเวทเวท
เหรียญเหรียญพร้อมแล้วครับพี่เปาพรุ่งนี้ก็น่าจะได้เข้าเลย
ได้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 เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้รอ
พี่รู้จักแหม่มตามานไหมครับ
แฟงแฟงจัดการหน่อยดิ
อะไรวะ
จากการที่เออส่งเรื่องครับส่งเรื่องเรื่องรถผมโดนบิดรถครับ
อ๋อโดโดนแล้วเหรอ
ใช่ใช่ครับพี่
อยู่ไปไหนอยู่ไหนก็โดนบิดเนาะมึงนี่ทำบุญกับคนไม่ขึ้นจริงๆนะ
แต่ได้แต่ได้คืนครับได้คืนสองคันแบบว่าแบบไม่บิดอะตอนแรกเหมือนจะบิดแต่ก็ไม่บิดให้มาคืนแต่ไอเนี้ยบิดร้อยบิดไม่ร้อยไม่พอแม่งบิดข้างนอกอีกคนในแก๊งบอกมันเป็นหัวแก๊งแล้วทีเนี้ยมันบอกว่าค่าลงเพลงสูตรผ้านุ่งค่านี่มาลงที่หัวแก๊งอะมันกินเรียบคนเดียวเลยอะ
มันอมเหรอ
ใช่ครับแบบว่า
ไว้
ลงเพลงลงเพลงแก๊งก็คนในแก๊งก็ช่วยกันหารก็มาฝากไว้ที่มัน
อืม
จะซื้อตอนนั้นซื้อคอมหรือซื้อการ์ดจอนี่แหละเขาช่วยมันคนในแก๊งก็ช่วยมันเพราะมันเป็นหัวแก๊งไงมันก็อมอีก
นาน
อายุยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดแล้วนะพี่ซื้อการ์ดจอบอกเข้าเมืองไม่ได้
ไอเรื่องพวกนี้อันตรายนะเรื่องอมอม
และที่สำคัญเป็นหัวด้วยนะพี่
พี่เนี่ยเคยเจอกับตัวเนี่ยสามสี่ครั้งแล้วนะที่พี่เคยเจอไอเรื่องอมหัวเนี่ยเอ้ยอมเงินอมของเนี่ย
เรื่องรถมีใช่ไหม
ขอขออนุญาตนะพี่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 ต๊อดหลังหลังเที่ยงคืนคือเที่ยงคืนหนึ่งนาทีพี่
อ๋อยังตอน
ห้าห้าทุ่มยี่
ก็ส่งทิ้งเอาไว้ไม่ได้หรอกันลืม
ส่งอะไรพี่
ส่งให้เขาก่อนไม่ได้หรอกันลืม
ส่งไปนานแล้วแต่
พี่เคยเจอเนี่ยแบบทั้งที่เล่าได้เล่าไม่ได้เนี่ยสามสี่แก๊งนี่ปวดหัวตึบไว้ออกกู
ส่งอะไร
ออกกู
กุญแจเหรอ
ใช่ใช่น้อง